อยากให้ทุกคนมาลองเหยื่อของน้าแดง ราคาไม่แพงและคุณภาพดี มีเยอะแยะมากมาย ให้เลือกหลากหลายสีที่นี่ของดีการันตีจากผู้ใช้จริง เหยื่อของน้าแดงค่ายกบกระโดดเพชรบุรี ชื่อนี้มีแต่ของดี ราคาถูกใจมาจัดไปกันเลยนะ อุปกรณ์ตกปลา ทางเรามีครบวงจร กบยางกบไม้ครบครัน ที่สุดของความมันค่ายกบกระโดดเพชรบุรี
อยู่แล้วหนูลอยน้ำไป2 โอ กับปลาช่อนนะครับกัดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย ไปก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่โอ้โหมีดันเหมือนกัน นะครับนี่ หนูลอยน้ำเวท2 โอ นี่ครับ เล่นของใหญ่อะนะ ปลาช่อนนะครับกับหมายอย่างนี้นะครับหมายเป็นเนี่ยนะครับนะดูนะ หมายเป็นอุปสรรคเยอะมากนะครับต้องใช้เบ็ดที่เก็บยางได้ดีเก็บเบ็ดได้ดีนะครับกบยางนะ ก็มีดันนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับหนูลอยน้ำเบ็ด 2 โอนะตัวนี้นะครับ ก็มีตัวเป็นโดนนะครับนี่นะกัดโอ้โหมันได้มากกัดเป็นโดนเลยนะครับฝากผลงานด้วยครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกัน